ครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มาครับ ก่อนเดินทางไปโรงเรียนนะครับ มากินข้าวกันครับ อันนี้อะไรนะ ตำป่าครับ อันนี้ไก่ย่างวิเชียรบุรี อันนี้ตำป่าครับ อันนี้ต้มแซ่บ อันนี้ก้อยครับ เฮ้ย ข้าวคือเป็นสีนี่วะ ฮะ เหรอ โอ้ ข้าวคือเป็นสีนี่ แตกนะครับ ข้าวสีไหม เขาเจ้านึ่งใส่ดอกอัญชันมาทำนะ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ ก่อนเดินทางเฮา มา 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 กินข้าวนำกันครับ มาเลย ลุย เด็กๆ ลุย นี่ครับ มากับครอบครัวครับ พี่แบงค์ พาพี่แบงค์ไปโรงเรียนครับ อันนี้น้องสาวจะไปนำ อันนี้แม่พญา มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ครับ
เอาไว้ข้างล่าง เราจะได้ลงไป
ก็ขมมันเลยวะ ก็เออ ก็ดีละ
ตอนที่ขวัญแล้ว
ตำปลา
ข้าวเหนียวห้องเหรอลูก
ข้าวเหนียวเฉย
รู้จักดอกอัญชันไหม เอาข้าว มีประโยชน์ กิน รีบไป เดี๋ยวพี่เบนไม่ทันโรงเรียน
ข้าวกับ
อร่อยนะครับ กินได้เลยลูก
ไก่ครับ
ข้างล่างก็ได้ อันนี้มาสิข้างล่าง
ก่อนจะไปโรงเรียนครับ ของเขา ครับ
อร่อยไหมเด็กๆ อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมเด็กๆ แต่ว่าแบบ
แซ่บครับ
มึงเดินไปมากินข้าวนำพ่อครับแม่ ไปกินแล้วกับผู้สาว โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ